สวัสดีค่ะ ความรักมาแล้วนะคะ ชาวราศีมีน หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เรามาเน้นย้ำกันเลยนะคะ ความรักเพียวๆเรียวๆเลยนะคะว่า ในเดือนมีนาเนี้ยเนี่ย ความรักของชาวราศีมีน Happy Birthday ด้วยนะคะ ว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เพิ่งผ่านวันเกิดแม่หมอมา แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยว่าง เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปเต็มๆเลย แล้วก็ชุดอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมอจะต้องออกไปทำธุระอะไรอีก ซักผ้าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เวลาฟิกวันหยุดนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีมีนความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะ จะปังหรือเปล่านะคะ เริ่มค่ะ มาดู energy ในตัวตนของคุณก่อนนะ <laughs> มาแล้วนะคะ น้องดอลล่า มา สวัสดีกันทุกคลิป เห็นไหม บังกล้องค่ะลูก ลงมาก่อนเร็ว บังกล้องนะ หลบก่อนค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะลูก มาค่ะ ก็เริ่มกันเลย อ่ะ นั่งลงลูก นั่งลง Energy ชาวมีนนะคะ อยากออกกล้องแล้วก็ นี่นะคะ จะ5 ขวบแล้ว มา ดิไฮลาซันค่ะ 2 เหรียญ 4 เหรียญค่ะ 3 ดาบ ขอลดไฟ กล้องไลฟ์สดก่อน สักครู่นะคะ ขออนุญาต คือหมวยอะ ขาวอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็ เต็ม steam เลย อ่ะ เบอร์ล่างสุดเลย เบอร์ล่างสุดนี้ก็คือแทบจะไม่ได้เปิดนะคะ โอเค เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับความขาวนะคะ ใกล้คลอดแล้วผลิตภัณฑ์ของหมวยนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่หมวยแบบ work hard มาก ทุกๆช่องทางเลย ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีเวลาส่วนตัวอะไรไป ก็เหมือนแบบว่า ก็ต้องลาจากกับสิ่งที่มันเหมือนแบบว่า ส่วนตัวไปนะคะ แล้วก็ไปมุ่งโฟกัสในเรื่องของการงานดีกว่านะคะ แล้วหมวยก็ คาดว่า fix ของหมวยแล้วน่าจะประมาณปลายเดือนเมษาเนี่ยแหละค่ะจะคลอด Product ของหมวยมาแล้ว เพราะว่าหมวยได้วิเคราะห์สูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เคาะราคามาแล้วเหลือด้าน Marketing แล้วก็ด้าน จด นะคะ อาจจะไม่ได้ทำยิ่งใหญ่แต่ก็เป็นสายมูแน่นอนนะคะหมวยเชื่อว่าถ้า ใครใช้แล้วจะปังแน่นอนนะคะ เหมือนอย่างหมวยนี่ ใบหน้าก็คือ first impression นะคะ ไม่ว่าเราจะหน้าตาดีหรือไม่ดี ถ้าเรามีความผ่องใสเนี่ย มีออร่าแล้วเนี่ย มันก็เป็นบันไดอีกขั้นหนึ่ง มันก็เหมือนกับณเมตตาเนี่ยแหละค่ะ ในการติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นบันไดขั้นแรก หมวยเชื่อแบบนั้นนะคะ แล้วหมวยก็ใช้จริง เทสจริง อย่างทุกวันนี้ที่เป็นอยู่นะคะThe Fool ค่ะ ใต้สำรับเป็น10ถ้วยนะคะ คุณรู้แจ้งในสัจธรรมของความรักนะคะ แล้วก็พยายาม balance อารมณ์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในเรื่องของความรักอยู่ อันนี้เป็น energy ในตัวตนของชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังเก็บหัวใจ ยังกอดเก็บอยู่เหมือนแบบว่า ตื่นรู้ในเรื่องของความรักว่าถ้าความรักตรงนี้มาแบบนี้ ฉันควรที่จะต้อง protect หัวใจของฉันยังไง นะคะ ในตรงนี้ความรู้สึก ลึกๆแล้วอะคุณรู้สึกว่ามันมีการหักหลัง มีการทิ่มแทงอยู่ใน energy ที่คนรักของคุณไม่ได้บอกนะคะ เซนส์มันมีแล้วความจริงมันใช่ อะเหมือนจำเป็นที่ต้องอ่านแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณรู้สึกเหมือนแบบว่า อยากจะมีอิสระในความคิดในอิริยาบถในชีวิตประจำวันในเรื่องของความรักด้วยนะคะ แล้วก็ ความเป็นหนึ่งครอบครัวนั้นยังมีอยู่ ยังคงมีอยู่ ยังคงที่เหมือนแบบว่า อะถ้าใครมีความเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วอะไร นะคะ ความรักอันนั้นก็ยังคงอยู่นะคะ แล้วที่สำคัญนะ ในตัวตนของคุณนะก็อยากที่จะให้มันเป็นครอบครัวเนี่ยแหละ มา ดู energy ของ ฝ่ายตรงข้ามบ้างนะคะ ว่าความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ของเขาเป็นอย่างไรในเรื่องความรักกับชาวมีนนะ เริ่มค่ะ The World ค่ะ 7ถ้วย ราชินีถือไม้เท้านะคะ 8 ดาบ 6ถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็น The Star โอเค เขาเป็นโลกทั้งใบของคุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังวางแผน บางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องความรักตรงนี้ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ว่าเขาจะวางแผนไปทำอะไรไม่ดีไม่ใช่นะคะ เขา มีความมั่นคงในความรักของคุณครั้งนี้นะคะ แต่ว่าด้วยสภาพในตัวตนของเขาเองก็ดีเนี่ย เขามีความอึดอัด ในชีวิตของเขาบางสิ่งบางอย่าง บางทีเขาเครียดก็อาจจะเหมือนแบบว่าไม่ได้บอกคุณนี้ก็ได้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นไวท์วาซ่าในทางกลับกันก็ได้ว่า <coughs> ขอโทษนะคะ เริ่มป่วย <coughs> ในทางกลับกันก็ได้ที่ว่า เขาอายุน้อยกว่าหรือว่าชาวมีอายุน้อยกว่าได้ด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเป็นเดอะสตาร์ มีออร่า มีเสน่ห์ ในที่ พบเห็นนะคะ มีเสน่ห์ในเรื่องหน้าที่การงานทุกอย่าง everything เลยนะคะ เขาเจิดจรัสมากในเรื่องของการงาน การหาเงิน ทุกๆอย่างนะคะ เหมือนแบบว่าเดือนนี้ก็เป็นน้ำเมตตาเหมือนกัน ที่เขาเหมือนแบบว่าจะเป็นออร่า แต่มีปัญหาในเรื่องส่วนตัวของเขาเองนี่แหละค่ะ เช่น เรื่องการเงิน เรื่องความรักอาจจะไม่ได้ให้คุณได้มากเต็มที่ประมาณนี้นะคะ มา น้ำมูกไหลอ่ะ โอเค มาดูนะคะว่า Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ การที่หมวยขาวอยู่แล้วหน้าขาวอยู่แล้วนะคะ เรามาทาแป้งเด็กเนี่ย นี่แป้งเด็ก แล้วก็ มันก็เลยจะวอกๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยว คลิปนี้ทุลักทุเลเพราะว่าเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดนะคะ <coughs> หมวยว่าหมวยเป็นหวัดเรียบร้อยแล้วแหละนะ เริ่มค่ะ Trust นะคะ อย่างที่หมวยบอกความรักครั้งนี้มีความเชื่อใจกันได้อยู่นะคะ Let's go of control issue ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเขาจะวนกลับไปหาคนเก่าหรืออะไรไหมมันก็มีบ้างนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวคุณอะไรประมาณนี้นะคะ Forgive and learning ก็น่าจะใช่ที่ในสิ่งที่เขาไม่ได้บอกก็อาจจะเหมือนแบบว่ามีอะไรที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอยู่ด้วยนะคะ True Love นะคะ มีความห่างกันเกิดขึ้นและ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในความหมายของหมวยความห่างนั้น ยังมี passion ต่อกันอยู่นะคะ ก็ให้เรียนรู้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เป็นห่วงเวลาที่ชาวราศีมีนนะอาจจะเหมือนแบบว่าหงุดหงิดไม่ได้ดังใจในตัวคนรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พยายามอย่าใช้ อารมณ์คุย ถ้ายังมีอารมณ์อยู่เราก็ควรที่จะต้องเงียบ ในสิ่งที่ยังไม่ได้เข้าใจก็อย่าเพิ่งอธิบายหมวยเชื่อว่า ถ้าคนรักเข้าใจผิด แล้วเขาคิดว่าเราเป็นแบบนั้น หมวยเองก็เจอเพิ่งเจอมานะคะ หมวยก็จะเงียบนิ่งก่อน ใช้เวลาให้เขาเหมือนแบบว่า ดาวลง แล้วถึงเวลามันก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่าความรักเรายังคงอยู่ไหม ถ้าถึงเวลานั้นก็จะมีจังหวะที่จะได้อธิบายกัน นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่ยังมี passion ต่อกันอยู่ มา คำตอบของนางฟ้าจะบอกอะไรบ้างนะคะ ถึงว่าสิ ขออนุญาตนะคะ คลิปนี้จะทุลักทุเลนิดนึง ว่า สักครู่นะคะ ดาวหมวยหาย โอเค ช่างมันเถอะ เดี๋ยวหมวยว่าไปเช็คไลน์ next คลิปแล้วกันนะคะ โอเค มันจะมีไฟดาววิบวับอยู่ แต่ว่าอยู่ๆมันหาย เดี๋ยวหมวย รีแพร์ใหม่ค่ะ มาคำตอบของนางฟ้านะคะ Abundant ค่ะ Success นะคะ Compromise ค่ะ No need to worry นะคะ Ask for help for other นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น In a near future ค่ะ <coughs> ไม่รู้ว่าจะป่วยอีกรอบไหม โอเค บ้าพลังแล้วก็พักผ่อนน้อยนะคะ คุณมีความเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้แล้วเนี่ย ก็พยายามผูกดวงพากันไปทำบุญเยอะๆนะคะ เป็นคู่สมพล คู่อบันดาลนะคะ ทุกอย่างจะ success นะ แล้วก็จะได้มีการตัดสินใจเร็วๆนี้ในสิ่งที่คุณได้หมางกัน หรือว่าได้เหมือนแบบว่า ignore กันไป ไม่ได้พูด ไม่ได้อธิบายกันนะคะ ในส่วนที่เข้าใจว่าในอัตราตัวตนน่ะ เป็นคนแบบนั้นจริง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ จะมีเวลาที่จะได้ปรับความเข้าใจกันในความห่างนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ก็ดลบันดาลให้คุณมาพบเจอกันอยู่แล้ว เร็วๆนี้นะคะ หมวยเชื่อเลย in the near future เนี่ย จะได้มีการปรับจูน energy มันอย่างที่หมวยพูดว่า twin flame คุณเป็นคู่ twin flame กัน twin flame นั้นมันเป็น twin flame ทั้งที่แบบว่าใช่และไม่ใช่ แต่คุณเป็นคู่ twin flame ที่ใช่ หมวยเชื่อว่า <coughs> มันตรงกับ energy หมวยมากเหมือนกัน คือก็เพิ่งผ่านมา หมวยเชื่อว่าการอธิบายนั้นมันจะเป็นแรงปะทะที่ใหญ่โต แต่ความห่างนั้นความเงียบนั้นของอีกฝ่ายหนึ่งหมวยก็อยากให้รู้เลยว่า มันไม่ใช่แล้วเขาอยากอธิบาย แต่สิ่งที่จะต้องอธิบายในณเวลานั้น มันจะเกิดเรื่องราวบานปลายและใหญ่ขึ้น จะทะเลาะกันรุนแรงขึ้น เพราะว่าอะไร ความหมายเท่ากับว่า สิ่งที่เขาเงียบไป เขารอจังหวะและโอกาสอยู่ในห้วงเวลาที่คุณร้อนรน เขาแคร์ความรู้สึกว่าถ้าเขาปะทะไป คุณจะเสียใจไหม เรื่องราวมัน ทั้งสองคนมันต้องมีความเสียใจ แต่ความเงียบนั้น และรอคอยการที่จะ reunion กลับมาอธิบาย กลับมาจูนกันติดแล้วนั้นน่ะ หมวยเชื่อว่าความรักนั้นน่ะ มันจะเพิ่มพูนยิ่งใหญ่ขึ้น ในเรื่องของ abundance และ success นะคะ ก็ ทริคตรงนี้สามารถใช้ได้กับทุกคู่เลยที่ ไม่มีคำอธิบายความห่างนั้นแยกห่างกัน หมวยเชื่อว่าถ้ามีความเป็นคู่จะได้กลับมา reunion และกลับมาฟูขึ้นอีกครั้งนะคะ อย่าเพิ่งคิดตัดสินใจว่าจะไม่ใช่จะไปด้วยกันไม่ได้ มันไม่ใช่นะคะ ทุกๆอย่างมันมีคำตอบ ใช้ความห่างนั้นให้เกิดประโยชน์ ถามช่องว่างตรงนั้นว่าเราคิดถึง กันไหมในห้องจิตวิญญาณตรงนั้น เรามีความรักกันมากพอไหม ความเข้าใจกันมากพอไหมที่วันหนึ่งเราจะได้กลับมาพูดคุยอธิบายกันนะคะ เราไม่จำเป็นหรอกว่าเราจะต้องใช้ความดีอธิบายนะตรงนั้นที่เขายังไม่เข้าใจในตัวตนของเรานะคะ เวลาเท่านั้นนะคะ มาดูนะคะว่า ไพ่โซเดียกจะบอกอะไรบ้างนะคะ ว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องนะ Cancer ค่ะ กรกฎ Aquarius นะคะ ราศีกุม Virgo ค่ะ ราศีกัน ก็มีทั้งธาตุ น้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุดินนะคะ นะคะกล้องซูมหน้าบาน ปกติก็เป็นคนอวบอยู่แล้วนะคะที่สำคัญนะคะ ก็หมวยดูเป็นแบบ general reading ดูแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีมีนบางท่านนะคะ ถ้าแม่นยำจริงๆ หมวยแนะนำทักไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ ช่วงนี้คิวแน่นมาก แต่ก็ยังไม่ได้จัดคิวใด ๆนะคะ ก็ยังปล่อยก่อนนะคะ มันยังพอที่จะไหลลื่นไปได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าคิวเต็มคิวแน่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมวยก็จะบอกนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะช่อง TikTok เอ้ยไม่ใช่สิ ช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียว มากดไลค์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะว่ามุเตทารอตมาแล้วหมวยมาแล้วนะคะ ก็ช่อง TikTok หมวยคิดว่าหมวยจะต้องไลฟ์สดแล้วละค่ะ เร็วๆนี้นะคะ เพื่อ การต่อไป เช่น Product หมวย เช่น เขาจะได้ไม่ต้องมามี pop-up แจ้งเตือนอีกว่า คุณควรที่จะต้องไลฟ์สดแล้วนะคะ เพราะว่ายอด follower แล้วก็ยอดติดตามเนี่ยมันเยอะมากแล้ว เขาก็เนจี้จี้แนะนำว่าคุณควรที่จะต้องมีรายได้ทางไลฟ์สดสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ แปลกประหลาดนะคะ บางท่านยอดยังไม่ถึง ก็ยังอยากจะไลฟ์สด แต่หมวยยอดถึงแล้วก็ยังไม่อยากที่จะไลฟ์สด ก็คือว่าเวลาหมวยมันน้อยจริง ๆ ถ้าใครที่รู้จักหมวยสัมผัสหมวยแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าหมวยไม่ได้อยู่กับที่หมวยทำหลายสิ่งหลายอย่างจริง ๆ จนเหมือนแบบว่า <coughs> ที่ล้มป่วยไปก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน ตอนนี้เสียงเปลี่ยนน้ำมูกไหลก็ยังไม่รู้ตัวเองนะคะ ก็ยังอยากที่จะทำอยู่เป็นบ้าแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุก FC ที่ไลน์มาในขณะที่หมวยยังไม่ได้อัพคลิปลง YouTube นะคะ เพราะว่าหมวยไปเคลียร์ energy ของตัวเองนะคะ มีเรื่องบางอย่างที่หมวยเสียใจมา แล้วก็ไม่อยากจะบอกใคร แล้วที่สำคัญก็คือว่าenergy ถ้าเราไม่มีพลังในการเปิดไพ่จริง ๆ แล้วเนี่ย หมวยก็จะไม่ทำนะคะ หมวยซื่อสัตย์ทุกๆสิ่งทุก ๆ อย่างในสิ่งที่หมวยทำในสิ่งที่หมวยเลือกนะคะ มันทำไม่ได้จริงๆก็ทำไม่ได้ แล้วที่สำคัญนะคะ ชาวราศีมีนหมวยแนะนำเลยนะคะว่า คุณทั้งคู่ยังมี passion กันอยู่ การที่หมด passion เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมนุษย์นะคะ การที่มี passion แล้วความเป็น abundance มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ก็รักษากันไว้นะคะ ความรักเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ดีกว่าที่เสียไปแล้วเราไม่มีคำอธิบายใดๆนะคะ ก็happy นะคะ บ๊ายบายค่ะ